พระไตรปิฎกซึ่งเป็นบันทึกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีเรื่องราวอยู่มากมายที่ดูจะเหลือเชื่อ แล้วก็เกินกว่าจินตนาการนะคะทำให้หลายท่านหลายคนมักสงสัยว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงมากน้อยเพียงใด หรือจะเป็นเพียงนิทานสอนใจที่มุ่งสอนให้คนเป็นคนดี รักบุญกลัวบาปเท่านั้น อย่างเช่นเรื่องราวของป่าหิมพานต์ดินแดนมหัศจรรย์ อันเป็นที่อยู่ของเทวดา และก็สิงสาราสัตว์ อันเป็นทิพย์มากมาย ซึ่งก็ปรากฏมีอยู่ในชาดกหลายเรื่อง รวมถึงเรื่องของนรกสวรรค์ บุญบาป หรือเรื่องภพภูมิต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เอหิปัสสิโก จงมาพิสูจน์เถิด เพราะเป็นของสากลที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ ด้วยการฝึกใจให้หยุดนิ่งตามพุทธวิธี กระทั่งเกิดดวงปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งในสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ มักกะลีผลหรือนารีผลเป็นเรื่องที่จะอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านเนี่ยท่องเที่ยวไปในป่าหิมพานต์ราวกับได้ไปเยือนด้วยตนเอง ได้ศึกษาเรียนรู้สภาพภูมิศาสตร์ แล้วก็ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในป่าหิมพานต์ที่มีความอัศจรรย์เหนือจินตนาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มักกะลีผลหรือนารีผล ผลไม้อัศจรรย์ที่งดงามราวเทพธิดา แล้วก็เป็นที่หมายปองของผู้มีฤทธิ์มีเดชมากมาย ที่ต่างก็พากันรอคอย และก็แย่งชิง ถึงขนาดยอมแลกด้วยชีวิต เพื่อครอบครองตามอำนาจกามราคะที่บังคับจิตใจ ยิ่งทำให้เห็นโทษของกามชัดเจนว่า กามทั้งหลายมีสุขน้อยแต่ทุกข์มาก และก็ยังเป็นเหตุให้เนิ่นช้าต่อมรรคผลนิพพาน ในบทที่1นี้นะคะ เราก็มารู้จักป่าหิมพานต์กันก่อนนะคะ หิมพานต์หรือเหมพานต์แปลว่าป่าที่เป็นสีทองนะคะ คือพื้นภาพรวมของป่านั้นนะจะเป็นสีทอง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ล้วนเป็นสีทองทั้งหมด หิมพานต์เนี่ยพิกัดอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และก็ชั้นดาวดึงส์ โดยมีโลกมนุษย์หรือที่เรียกกันว่าทวีป อยู่ในแต่ละทิศของเขาพระสุเมรุ รวมทั้งหมด 4 ทวีปด้วยกัน แต่เดิมแผ่นดินของโลกมนุษย์กับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานั้นติดกัน แผ่นดินจะเชื่อมถึงกันถึง4ทวีป แต่เมื่อเวลาผ่านไปกิเลสแล้วก็บาปของมนุษย์มีมากขึ้น เป็นเหตุให้ทวีปทั้ง4นี้เคลื่อนห่างออกจากเขาพระสุเมรุ ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้เหมือนยุคต้นๆ เมื่อมนุษย์ทำเรื่องผิดให้กลายเป็นถูก เช่น ดื่มสุราเล่นการพนันคบชู้ แล้วก็คดโกงกันเป็นปกติ จากเดิมที่มนุษย์มีความละอายไม่กล้าทำสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อกิเลสมันมากขึ้น ก็นิยมทำกันเป็นเรื่องปกติในสังคม การทำผิดให้เป็นถูกเช่นนี้มาเรื่อยๆ จึงเป็นเหตุให้กระแสบาปเคลื่อนแผ่นดินแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นในยุคนี้ นายพรานก็จะไปจับกินรีมาถวายพระสุทนไม่ได้แล้ว เพราะว่ามนุษย์ในยุคนี้ไม่สามารถเดินทางไปยังป่าหิมพานต์ได้ ยกเว้นแต่ผู้ที่มีอานุภาพอันเกิดจากสมาธิ ซึ่งก็มีจำนวนไม่มากนัก แล้วก็มักจะปลีกตัวอยู่ในที่วิเวก ด้วยเหตุนี้มนุษย์ส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันจึงคิดว่าป่าหิมพานต์เป็นเพียงแค่เรื่องราวในวรรณคดี ป่าหิมพานต์นั้นเปรียบดังอุทยานของสวรรค์ มนุษย์มีเขตอุทยานแห่งชาติในส่วนต่างๆของประเทศฉันใด เทวดาทั้งหลายก็ถือว่าป่าหิมพานต์เป็นอุทยานแห่งชาติของชาวสวรรค์ชั้นนั้น อากาศที่ป่าหิมพานต์ก็จะเป็นฤดูที่สบาย คือไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป เป็นอุณหภูมิสบายๆ แต่ถึงกระนั้นที่นั่นก็มีฤดูกาล คือช่วงเวลาที่ดอกไม้แต่ละชนิดออกดอก เช่น ใน1ปีต้นไม้ชนิดนี้จะออกดอก1เดือนหรือ2เดือนหรือ3เดือนเป็นต้น เมื่อเทียบกับเวลากับโลกมนุษย์แล้ว 1วันในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเท่ากับ50ปีในเมืองมนุษย์ ถ้า7วันของชาวสวรรค์ชั้นนี้ก็จะเท่ากับ350ปีในเมืองมนุษย์ ทัศนียภาพในป่าหิมพานต์นั้นก็มีความงดงามอย่างที่เรานึกไม่ถึง ที่นั่นก็จะมีสวน มีสระน้ำ มีสัตว์ที่สวยงามราวกับเป็นต้นตระกูลของสัตว์ในโลกมนุษย์ ต้นไม้ ดอกไม้ ล้วนสวยสดงดงาม มีรัศมีเรืองรอง และก็มีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ ไม่ต้องรดน้ำพรวนดิน ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องขจัดวัชพืช ไม่จำเป็นต้องตัดตกแต่งกิ่งแต่อย่างใด แล้วเวลาที่ดอกไม้และใบไม้ร่วงหล่นจากต้น ก็ไม่ได้ร่วงหล่นลงมาถึงกับทับถมกันเป็นปุ๋ยเหมือนกับต้นไม้ในเมืองมนุษย์ แต่ดอกไม้และใบไม้ในป่าหิมพานต์จะค่อยๆร่วงลงมา แล้วก็หายไป ขณะเดียวกันกับดอกที่ใหม่และก็ใบใหม่ก็จะค่อยๆผลิออกมาแทนที่ทันที นี่ก็คือความอัศจรรย์ของภพทิพย์ นอกจากนี้ก็ยังมีต้นมักกะลีผลหรือนารีผล ซึ่งเป็นไม้ผลที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากเทวโลกมาถึงมนุษยโลก ผลไม้ชนิดนี้แม้รับประทานไม่ได้ แต่ทำไมจึงเป็นที่ต้องการ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าศึกษาเรียนรู้ สำหรับสัตว์ป่าน่าชมใน ป่าหิมพานต์นะ ถ้าเราอ่านวรรณคดีหรือเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับป่าหิมพานต์ก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่าสัตว์ในวรรณคดี แต่หลายคนไม่เชื่อว่ามีจริง จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ในเทพนิยาย บางก็นำมาวาดภาพแกะสลักหรือทำเป็นรูปปั้นตามจินตนาการที่ได้จากเรื่องราวในวรรณคดี แต่ความเป็นจริงแล้วสัตว์เหล่านี้มีอยู่จริง เช่น ไก่สอนราชสีห์เป็นเจ้าป่าหิมพานต์รูปร่างสง่างามมาก กินช้างได้ ลำตัวมีขนสีขาว ปลายขนมีสีแดง ถ้าดูด้านหน้า แผงเส้นขนรอบคอเป็นสีแดง แต่ไม่ยุ่งเหยิงเหมือนสิงโตในเมืองมนุษย์ ขนของไกรสอนราชสีห์ขดอย่างเรียบร้อย บนเป็นขดใหญ่หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา บนเป็นเกลียวขึ้นไปบนหลัง ส่วนหางก็จะไม่ทิ้งตัวลงแบบสิงโตในเมืองมนุษย์ หางของไกรสอนราชสีห์นั้นเหมือนกับก้านดอกบัวที่ยกชูขึ้นสวยสง่างามมาก อีกตัวหนึ่งก็คือคชสีห์เป็นราชสีห์กับช้างผสมกัน โดยส่วนหัวจะเป็นช้าง แต่ตัวเป็นราชสีห์สวมกันได้สนิท ผสมผสานกลมกลืนกันอย่างลงตัว เหมือนคนไทยแต่งงานกับชาวต่างชาติ เมื่อมีหมดด้วยกันก็มีลักษณะผสมผสานกันเข้าไป การผสมผสานลักษณะของสัตว์ป่าหิมพานต์นี้ ดูแล้วก็ไม่เหมือนสัตว์ประหลาดอย่างอสุรกายเช่น ตัวเป็นไก่หัวเป็นหมู เพราะสัตว์ป่าหิมพานต์มีลักษณะกลมกลืนสง่างาม ต่อมาก็คือนาคราชสีห์เป็นพยานรักซึ่งเกิดจากพญานาคกับราชสีห์ ลักษณะของนาคราชสีห์นี้ก็คือมีส่วนหน้าเป็นนาค มีหางเป็นนาค ตัวเป็นราชสีห์แต่มีเกล็ดเป็นนาค องอาจสวยสง่างาม สัตว์ในป่าหิมพานต์เหล่านี้ตัวใหญ่มาก ในป่าหิมพานต์ยังมีสัตว์แปลกๆที่สวยงามอย่างนี้อีกมากมาย ขณะเดียวกัน สัตว์แปลกๆในภพอสูรหรืออสุรกายก็มีอยู่มากมายเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้น่าดูน่าชมเหมือนสัตว์ในป่าหิมพานต์นะคะ ในบทที่2นี้นะคะ เราก็จะมารู้จักกับชาวป่าหิมพานต์ ชาวป่าหิมพานต์ในที่นี้ก็จะมาทำความรู้จักกับคนธรรพ์ก่อนนะคะ คนธรรพ์คืออดีตมนุษย์พวกสายศิลป์ชอบร้องรำทำเพลง การประพันธ์กวีนิพนธ์วรรณกรรมมี3ประเภท คนธรรพ์ชั้นสูงนะคะ ประเภทที่1 อย่างท่านปัญจสิขะเทวบุตรที่อยู่ในสายการปกครองของท่านท้าวตถรัฐะ ทำหน้าที่เล่นดนตรีเพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่พระอินทร์ผู้เป็นเทวราชาของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คนธรรพ์ชั้นกลางเกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ นะคะเป็นบริวารของคนธรรพ์ชั้นสูง มีวิมานซ้อนอยู่ในต้นไม้ของป่าหิมพานต์ คนธรรพ์บางชนิดเกิดที่รากแก้วของต้นไม้ วิมานเขาจะซ้อนอยู่ข้างใน บ้างก็เกิดบริเวณลำต้น เกิดบนคาคบ เปลือก ใบ หรือดอกไม้ เกิดได้ในทุกส่วนของต้นไม้ ซึ่งจะมีวิมานซ้อนอยู่ คนธรรพ์จะเกิดแบบโอปปาติกะก็คือแวบโตขึ้นมาเลย โดยไม่ต้องมีพ่อมีแม่ ถ้าจะถามว่าในต้นนารีผลมีคนธรรพ์มาเกิดไหม คำตอบคือไม่มี เพราะคนธรรพ์จะเกิดในไม้หอม แล้วก็ไม่ไปเกิดในต้นนารีผล คนธรรพ์ชั้นล่างอยู่ในโลกมนุษย์ สิงอยู่ตามต้นไม้ เช่นรุกขเทวาที่มีวิมานอยู่บนต้นไม้ เช่นผีนางตะเคียน นางตานีเป็นต้น เหล่านี้คือคนธรรพ์ชั้นล่าง ทีนี้เรามารู้จักกับเครื่องดนตรีของคนธรรพ์บ้างนะคะ คนธรรพ์ก็มีหลายประเภท เช่น ประเภทที่ชอบเล่นดนตรี เครื่องดนตรีของคนธรรพ์ก็มีอยู่มากมายมหาศาล มีลักษณะหลากหลายนับพันนับหมื่นแบบที่ไม่ซ้ำกัน ถ้าเป็นของยักษ์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ของวิทยาธร ครุฑนาคก็จะต่างแบบกันออกไป คนธรรพ์นี้มีตั้งแต่คนธรรพ์ระดับร่ายรำเรื่อยไป ก็คือหมายถึงระดับทั่วไป จนกระทั่งเป็นคนธรรพ์ชั้นสูง ส่วนเครื่องดนตรีประเภทดีดสีตีเป่า บางชิ้นก็มีลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีในโลกมนุษย์ เช่น พิณทองรูปดอกบัวตูม เป็นพิณทองที่คล้ายดอกบัวตูมคว่ำ พิณพญานาคที่มีลักษณะโค้งเป็นรูปพญานาค ให้เสียงกังวาน ยามดีดก็จะมีเสียงและแสง ให้ทั้งความไพเราะและความสวยงาม ซอทองคำสามสาย ก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมที่นำมาทำเป็นซอ กลองสองหน้าเป็นกลองทองคำที่ประดับด้วยรัตนชาติ กลองรำมนาเป็นกลองสั้นชนิดหนึ่งประดับด้วยรัตนชาติ กลองสั้นรูปร่างเหมือนกลองยาวแต่สั้นลงทรงป้อมๆ ปี่ทองคำรูปร่างคล้ายปี่ในโลกมนุษย์แต่ทำด้วยทอง ขลุ่ยทองคำใช้ผิวเหมือนเวลาเล่นฟลุต แตรทองคำเป็นแตรสามชั้น แตกต่างจากแตรในเมืองมนุษย์ซึ่งเป็นแตรชั้นเดียว วงดนตรีของคนธรรพ์นั้นเปรียบง่ายๆว่าถ้าวงเล็กจะคล้ายกับวงมโหรีของไทย แต่ถ้าวงใหญ่ก็จะคล้ายกับวงซิมโฟนีออเคสตราของฝรั่ง ซึ่งเขาจะเล่นกันในทุ่งในสวนดอกไม้ ส่วนของป่าหิมพานต์บางช่วงจะเป็นทุ่งดอกไม้หลากสี คนธรรพ์จะร้องรำทำเพลงร่ายรำหลากลีลา ชีวิตบนสวรรค์นั้นช่างสดชื่น มีแต่สิ่งที่เพลิดเพลินทั้งนั้น เล่นมโหรีกันเป็นหมู่ เล่นดนตรีไป ร้องรำทำเพลงไป ในทุ่งดอกไม้หลากสี ทุ่งดอกไม้ของสวรรค์ก็จะมีความสวยสดงดงาม มีผีเสื้อ มีสัตว์ที่เป็นทิพย์ มีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจอบอวลยิ่งนัก คนธรรพ์ที่เป็นนางรำก็จะร่ายรำด้วยลีลาที่สวยงาม พลิ้วไหวราวกับจะล่องลอยไปในอากาศ คนธรรพ์ชายเป็นนักดนตรี คนธรรพ์หญิงเป็นนักร้อง ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยกับนางระบำ ตามกันเป็นขบวนอยู่ในทุ่งดอกไม้ พวกเขาร้องไปเต้นไป หลากหลายลีลาด้วยความสุข บางทีก็มีนักร้องที่ร้องเดี่ยว นางระบำก็จะแสดงลีลากัน ไม่มีใครดูก็ดูกันเอง ตรงกลางขบวนก็จะเป็นเหล่านักดนตรีที่กำลังบรรเลงดนตรี บรรดานักดนตรีคนธรรพ์ก็มีทั้งเป็นกลุ่มเล็กๆ แล้วก็กลุ่มใหญ่ๆ มีผู้ร่วมขบวนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือมากกว่านั้น ท้ายขบวนก็จะเป็นนางรำที่มีท่าเต้นอ่อนช้อยสวยงาม เต้นไปก็เก็บดอกไม้ไป บางทีก็เก็บจากสองข้างทางมาร้อยเป็นพวงมาลัย แล้วก็นำมาคล้องคอให้นักร้องเหมือนในเมืองมนุษย์ ขนาดสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นล่าง ยังมีความสุขและก็สวยงามถึงเพียงนี้ บนสวรรค์มีแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินไม่ต้องโดนจับกรอกน้ำทองแดง หรือน้ำกรดร้อนให้ทุกข์ทรมานเหมือนในนรก เพราะฉะนั้นสวรรค์ดีกว่านรกแน่นอน คนธรรพ์ที่เป็นนักร้องไม่ต้องใช้ไมโครโฟน ไม่ต้องมีไฟสปอตไลท์ส่องหน้า แต่ละชุดของเขาสวยงามหวานแหวว มีจำนวนมากมายไม่ซ้ำแบบกันเลย ถ้านำมารวบรวมก็จะได้เป็นเล่มเลยทีเดียว คนธรรพ์น่ารัก ผ้าพันคอของเขาก็จะหวานแหววเก๋ๆเท่ๆ ไม่เหมือนผ้าพัดพาดบ่าของวิทยาธร คนธรรพ์จะดูสำอางหน่อย เป็นสิงสำอาง ทำลอยหน้าลอยตา เวลาตีกลอง เอียงหน้าเอียงตากันสนุกสนาน นักร้องคนธรรพ์จะร้องและก็เต้นไปพร้อมๆกับนักระบำ ร้องรำทำเพลง เต้นไปด้วยกัน นักดนตรีก็เพลิดเพลินเล่นกันไปเรื่อย คล้องพวงมาลัยดอกไม้กันไปถึงท้ายขบวน คล้องไปรำไป เขาไม่ได้หยุดให้คล้องก่อนแล้วค่อยรำ แต่จะรำไปด้วย คล้องไปด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะทุกอย่างจะต้องเข้ากับจังหวะดนตรี เพราะฉะนั้นเขาต้องมีจังหวะให้เข้าไปสวมไปคล้อง ลีลาของคนธรรพ์สวยพริ้ว มีความพร้อมเพรียงกัน นักร้องที่เป็นชุดชั้นล่าง จะต้องไปฝึกหัดร้องชั้นกลางก่อน ต้องฝึกซ้อมร้อง ซ้อมเต้นรำ พอเป็นนักร้องชั้นสูงก็ต้องไปฝึกต่ออีก ต้องซ้อมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก จนกระทั่งถึงระดับที่จะเข้าเฝ้าท้าวตตรัฐะ ซึ่งในท้าวมหาราชทั้งสี่ ซึ่งเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ส่วนเครื่องดนตรีก็จะมีความวิจิตรพิสดารเพิ่มขึ้นด้วย เรียกได้ว่าถ้าจะแสดงให้เจ้านายดูก็จะต้องเป็นระดับชั้นหนึ่ง ส่วนชนชั้นสองนี้ยังเอาไว้ข้างล่างก่อน